สวัสดีครับ ลูกค้าทุก ท่านนะฮะที่กำลังรับชมช่องของเรานะฮะทางช่องของผมนะครับขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นนะฮะและก็เป็นกางเกงที่คัดเกรดมาแล้วเท่านั้นเรียกว่าเป็นหัวผ้าก็ว่าได้นะฮะเป็นกางเกงที่คัดเกรดคัดสภาพมาแล้วนะครับ ลูกค้ามาดูกางเกงตัวนี้กันนะฮะกางเกงตัวนี้ขนาดตามป้าย W 30 L 34นะฮะเป็นป้ายประเกนนะฮะใต้ป้ายประเกนตัวนี้นะฮะจะมี สกรีนตัวเล็กๆไว้นะ Care Instruction Inside Garment ฮะก็เปิดดูรายละเอียดที่ป้ายแคร์ด้านในกางเกงตัวนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น 501 นะฮะขนาดตามป้าย W 30 L 34 นะครับ ลูกค้ามาดูขนาดวัดจริงกันนะฮะเป็นขนาดวัดจริง เอว 30 ยาวทั้งตัว 37.5 ปลายขา 8.5 นะฮะลูกค้า
เป็นงาน Made in French ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับทุกคน
ราคา 1,250 บาท Super Black นะฮะลูกค้า กางเกงที่ร้านเราจะคัดขายตามสภาพนะฮะกางเกงแต่ละตัวคัดขายตามสภาพครับผมเนี่ยนะฮะเป็นสี Super Black นะฮะ W 30 L 34ต้องขอบอกกันว่ากางเกงที่ร้านเราคัดเฉพาะกางเกงที่แบบคัดเกรดมาแล้วเท่านั้นนะฮะ France made France ขนาดวัดจริงอีกทีนะฮะเอว30 ยาวทั้งตัว 37.5 ปลายขา 8.5 รหัส 71 ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ ขอดูรูปภาพหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับทางแอดมินเราที่เบอร์โทร 096 151 9525 นะฮะย้ำอีกที ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 096 151 9525 นะฮะลูกค้าเป็นสี Super Black เข้มๆนะครับลูกค้ากางเกงตัวนี้ ด้านในมีป้ายอะไรบอกอะไรไหมเอ่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะผมจะดูให้ด้านในนะ ก็จะเป็นป้ายแคร์นะฮะเป็นป้ายแคร์ใบเดียวนะฮะรุ่นป้ายแคร์หนึ่งใบนะฮะตัวนี้จะบอกวิธีการเก็บรักษา แล้วก็จะบอกวันเดือนปีที่ผลิตต่างๆ จะอยู่ที่ป้ายแคร์ใบนี้นะฮะเลขหลังกระดุมหรือเลขรหัสสถานที่ผลิตนี้เป็นอันเดียวกันนะฮะ ก็คือถ้าเราได้กางเกง ยีนลีวายรุ่น 501 มาอย่างเงี้ยเรา สมมติว่ากางเกงตัวนั้นไม่มีป้ายแคร์หรือป้ายแคร์โดนตัดไปอย่างเงี้ยฮะเราก็สามารถมา search หาข้อมูลจากเลขหลังกระดุมได้นะว่า กางเกงตัวนี้มาจากเมืองไหนแล้วก็ประเทศอะไรนั่นเองนะครับผม ป้ายแคร์ใบเดียวนะฮะกางเกงตัวนี้ เลขหลังกระดุมตัวนี้นะฮะ27275นะฮะไม่5ก็6นะฮะประมาณนี้นะฮะ เลขหลังกระดุม276 3293นะฮะ ก็ประมาณสัปดาห์ที่32ปี93นะกางเกงตัวนี้ค่อนข้างจะลึกนะฮะค่อนข้างจะเก่าพอสมควรนะฮะก็คัดขายตามสภาพนะกางเกงที่ร้านเราเป็นกางเกงที่คัดสภาพเกรดดีมาแล้วเท่านั้นนะครับ เราขายกางเกงตามสภาพของกางเกงแต่ละตัวนะกางเกงตัวนี้ราคา1,250 บาทนะฮะกางเกงตัวนี้ 1,250 บาทครับผม ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจกันมาโดยตลอดครับขอบคุณครับผม หวังว่าคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านต่อไปนะครับขอบคุณครับ